สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาเที่ยว ZUCATA Cafe นะคะ ค่าเข้าหนึ่งร้อยบาทเขาให้อาหารคนละหนึ่งถุงนะคะ เด็กต่ำกว่าเก้าสิบให้เข้าฟรีนะคะ แล้วก็มีบริการเช่ารถจักรยานห้าสิบบาทนะคะ มีรถกอล์ฟให้เช่าด้วยนะคะ เอามาเที่ยวตามกันมาเลยค่ะ
เนี่ย
ลงเรือไหมลูก
หง เรือกระด้งเรือกระด้ง
ยีราฟก่อนเราไป ตรงนี้มียีราฟควายแคระแล้วก็หอชมวิว เออ ไปเราไปดูยีราฟก่อน
เยอะกันเปล่า
นี่ เขามีบอกนี่ ถ้าตรงไปนะมียีราฟ ควายแคระ ถ้าเลี้ยวขวาจะมีม้าแคระกับอัปปาก้า อูฐแล้วก็แกะลูก
ร้อนป่ะลูกอ่ะ
ตรง
ร้อนอ่ะ
ตรงไปก่อนไหม ตรงไปดูยีราฟก่อนดีกว่า
ย้ายไหมย้ายนี่ไหม ย้ายปะ
ไปดูยีราฟก่อนไป
นี่ไงเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วดำจริงไหม
ยีราฟนะคะ ตอนนี้มีตัวเดียวนะคะ
เอาเนี่ย ว้ายกลัว ไปต่อไหมถ้าพี่ไม่ไปต่อฝากได้พี่ไม่เป็นไร ไปต่อไหมเดินไหวไหม โอ้โหร้อนตูดป่ะลูกเลย ร้อนไหม ร้อนตูดป่ะ
<laughs> ร้อนตูด
บอกแล้ว
ม้าไปขึ้นม้าไปเดินไป ไปขึ้นม้าติขึ้นเอาขึ้นไหนขึ้นไหนก็ไปสักอัน
ร้อนอ่ะนั่นน่ะ
เหนือจับดิมันร้อนเปล่า
ร้อน
นี่มาดูอัปปาก้าดีกว่ามา นี่
มียักษ์เขียวด้วยเว้ย เขาเพื่อนได้ร้อนไหมล่ะ
เอาหมุนดิหมุนให้พอหมุนให้ เออ หมุนเลย ครับ
อืม ดูที่มาหมุน
เดี๋ยวหันหน้ามายิ้มให้แม่ด้วยนะ เดี๋ยวก่อน อ่ะยิ้มยิ้มยิ้มเออแจ๋วเลย
อันนี้นะแม่
เล่นกับเล่นกับ ให้ให้ให้เพื่อนเล่นด้วยเปล่า
เออได้สิ
ได้สิ
มา หนูมา ใช่นะ
ขึ้นไหมขึ้นไหมอ่ะน้าถามขึ้นไหม <laughs> อ่ะหมุนเลย หมุนเลย
ร้อนร้อน
มันไม่ร้อนหรอก
มันไม่ร้อนหรอ
มันแห้งแล้วอ่ะอ่ะอ่ะจะต
พอยัง
พอแล้ว
ลงไหม
ลอง
อ้าวมา
อ่ะเดี๋ยวแม่นั่งด้วย นั่งคนละฝั่ง
แล้วขึ้นมาอ่ะ
อ่ะเร็ว ขึ้น
ร้อนตูดก็ไม่รู้
อ่ะ โดเหนือจับไปนะ โดกเอ้ยอะเดืองกระโดก เอ้ย
เนี่ย
กระเดือง
อันนั้นแจ๊ก
กระโด
อันนั้นใหญ่
กกระเดือง กระโดกกระเดือง พ่อ
ลงนะ
ลงเปล่า
เป็นไร
แล้ว เอาลงตรงไหนมาลงตรงไหนบอกแม่ ฮะ อ่ะช่วยเล่นหน่อย อ่ะพ่อถือก่อน เขาให้ลูกบอกให้เล่นหน่อย
แน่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 
อ่ะมาลงมาลงมา ลงมาลูกลงมาอ่ะลง
คันนี้คันนี้
เอาไปขึ้นบันไดใหม่ เหนือเอากล้วยมาให้กินนะ
กินอะไรอ่ะ
กินกล้วยมั้ง
ใช่เหรอ
ไม่รู้อ่ะเอาน้อยมาเอากล้วยให้มันกินเร็ว
ไม่เอามา
เอากล้วยหรือหญ้า
ไม่รู้มันกินอะไรวะ
ไม่ให้มันกินหรอ
ไม่กินหญ้าไหมเหรอ
ลองนี่ลองยากกันแหละหนูก็ไม่รู้มันกินอะไร
เป็นยาก
ลอง
หญ้าให้กระต่ายเปล่ามีกระต่ายเปล่า
มี แล้วกล้วยไว้ให้อะไรอ่ะ นี่โอ้โหไปส่งให้มันหกหมดแล้ว
นี่ป่ะ
ไม่เอาไม่ไม่อ่ะ
หนูก็ส่งอย่างเงี้ยเอา
ไม่กินว่ะ
ไม่กินเก็บไป
ไม่ไม่
เขาเขาเขากินกล้วยลูก เนี่ยเขากินกล้วยเห็นไหมเนี่ย เขาไม่กินหญ้าครับ แจ๋วเลย ไปตาม ไปตามพ่อเหนือไปเลย เหนือแล้วตัวนี้มันกินอะไรน่ะ แครอทกินแครอทโอ้โหเหนือเอาแครอทไปหมดเลย เนี่ยเขาเขียนไว้ว่ากินแครอท นี่อันนอสนี่ นี่จิงโจ้ นี่คาบิบาร่า เฮ้ยเห็นเห็นลูกคาบิบาร่าป้าน็อต นี่
น้ำน้ำน้ำแผนนักกลัวเลยเฮ้ย
คาบิบาร่าลูก
นั่น ไม่ได้แล้ว
อ่ะนะส่งให้ ใกล้ๆที่ลูกอย่าไปอีก อย่าไปอีกลูกอย่าไปอีกหน่อยไม่ถึงเออถึงแล้วเอาหยิบมาหยิบล่วงแล้วหยิบมา หยิบให้น้องดิลูก หยิบมับเลย อ่ะถือ นี่นี่ดูกินนี่งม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 มา อ่ะงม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 เฮ้ยขึ้นมาอีกแล้วนี่
สองตัว นี่ชื่อม้าแคะ อ่ะเพื่อนหนูตัว
อันนี้อันนี้ตัวอะไรเนี่ยนะ
แกะ
ว่าไงมา อ้าวจริงแบบ โอ้ อือ
อืม
เย่
ดูลิ้นจะโคตร ผิวเลย
ว้าวพอใจว่ะ
เขาบอกเข้าด้านในได้
ไป
นกก็ดิ
ไปเลย
ไปดูกันไหม ต้องเข้ามาต้องเข้า
อากูกูได้ เออไม่ได้หาน้องแก้วอ่ะ
เข้ามาข้างในนี่ลูกมาเข้ามาได้ไม่เป็นไร
น้องแก้วจะไม่มา
โอ้โหเยอะไปหมดเลยลูก
อุ้ยเกาะหลังเกาะหลังพอแล้วนี่เนาะ
ไหน
นี่เกาะ
นกเกาะหลังพ่อ <laughs> น็อตแบมือให้มันกินดิลูก
นี่นะนี่นะนี่
น็อตแบมือ
นะนี่เอ้า
เอ๊ะอยู่แล้ว
เอาอีกเอาอีกเม็ดนึง นี่นี่ดูพ่อทำเนี่ย โอ้เกาะพ่อเต็มเลย โอ้เกาะพ่อเหนือหลายตัวเลยลูกเร็วๆอ่ะน็อตลองให้มันกินดิ ไอ้น็อตมามันมาหลายตัวแล้วน็อต
ฝากเยอะด้วย
เออ
อืมนี่ถือนี่
แบมือ เอาเอาเฉยๆดิลูกเออให้มันกิน เออเก่งจังเลยหมดแล้ว
เอามือขวาเอามือขวามาลูกมือขวามา
เอามือขวามือขวามา
มือขวาอยู่ไหนมือขวามือมือขวาอยู่ไหน อืม อืม
น้อยเอาให้มันขึ้นมือน้อยมั่งสิ
ตกใจเลย
อุ้ยอะไรวะ
ตกใจนะตกใจ
กินนี่ นี่กินนี่นี่
เอาน้อยเอาแบมือให้น้องขึ้นมือมั่งสิ
แม่ดีๆดีลูก โอ้โหล่วงล่วงหมดแล้ว
กล่องไปเลย พ่อ
แบมือ
ครับ
แม่
ครับ มา
เดี๋ยวน้อยไปผักมันอ่ะ
เอ้ยมันไม่กินผักมันกินอาหารนู้นลูกต้องต้องบอกพี่เขานะเนี่ยแบมือสิ
แบดีๆดีเอามือนู้นเอามือนู้นก็ได้
แบดีๆดิ แบอย่างนี้แบอย่างนี้เอาแบอย่างนี้อ่ะ
สองมือแหละแบสองมือเลย
โอ้ยตรงนี้ตรงนี้
อ่ะจับสองมือไว้จับสองโอ้ยนั่นนั่นมาจับมือแม่ไว้จับมือแม่จับมือแม่
ไม่อยากมา
เนี่ยจับมือแม่สิ
ไม่อยากมา
เนี่ยเนี่ย เออเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
<laughs> กลัวไหม ป่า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 ออกออกปะ
จะให้อาหารนกอีก
ครับ หมดแล้วลูกหมดแล้วหมดแล้ว
เอ้ยไอ้ฮักใครวะเนี่ย ใครชอบไอ้ฮักวะ เออก่อนเลย เออรักปะรักไอ้ฮักปะ
แล้วหักแล้วขาย
เหนืออยากขับรถไถ
ร้อนป่ะไม่รู้ ขึ้นไหมล่ะ มันจะร้อนไหมล่ะ ร้อนตูดไหมไม่รู้ หนูตะเภา
อาหารให้อาหารปลาเหนือฟลามิงโก้ให้อาหารปลาอ่ะ
เก็บให้ปลาดีกว่า
ก็น่ะเขาเขียนว่าอาหารปลา
เก็บให้ปลาดีกว่า
ไม่หรอ
ครับ
ไม่มามาไม่สับบ้านก็
ฟลามิงโก้ไม่กินผักลูก
เอามันจะไปไหม
เอาเรียกมันมากินหญ้าดิ
อยากกินยา
เดี๋ยวก่อนก่อนเดี๋ยวพ่อแกะหยิบหยิบให้
เรียกมา
อยากกินยา
มาให้แกะ มันไม่มาเอาส่งให้มันก่อนเผื่อมันมา มาปะ
มาแล้วมาแล้ว
เอ้ยมาแล้ว มันฟังพ่อเหนือรู้เรื่องด้วยน็อต
นี่น็อตน็อตยัดไปตรงนี้ได้เนี่ย
ยัดลงรูดิ
เออยัดตรงรูนี่
ไปทางนี้
เออ
เออมันกินแล้วน่ะ
อืม
เรื่องเรื่องของเรา
อ่า บอกไม้ไม้สิบอกไม้สิไม้ไม้ตัว
พอไป
ให้มันเรียก
เดียวเองเหรอ
เรียกมันอีก เหนือเรียกที่เหนือ
มา ที่เลยจี
มันก็มาเลย
มาแล้วน่ะเอ้ยน็อตมันเรียกมันมาแล้วมาแล้วมาแล้วน็อตเรียกไหมน็อตบอกมานี่
มานี่มานี่มานี่เนาะ
กุ๊ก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  มาแล้วมาแล้ว
อืม อืม
อ่ะยัดไปยัดไปยัดไปไม่กลัวแล้วลูก
อืม
น็อตยังรู้ น็อตไปให้ตัวนู้นบ้างน็อตถือไปให้ตัวนู้นบ้างหน่อย ไปน็อตถือไปให้ตัวนู้นบ้าง
เอาแบ่ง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 ตัวนี้
แบ่งตัวนี้มั่งเอาอย่างไป เออให้มันกินมั่งเออให้มันกินหลายตัวหน่อย อีไม้ตัวแล้วน็อตเอาน็อตมาให้ตัวนี้น็อตมาให้ตัวนี้นี่
กินหน่อยว่า
กินแครอทไปสิ อืม
ได้กินแครอทเนี่ย
ว้า
ยัดดิลูกเออยัด
ไม่มากิน
กินแล้ว
กินไป มากินไปกินไป ไม่ยังยังไม่เฮ้ยว่ะ เออ เจ้
น็อต
น็อตยัดยัดเข้าไปดิลูกยัดเข้าไปเออ
แย่งเข้าไปในรูดิลูก
เฮ้ยกินไปแล้ว
อ้าวอีกลูกหนึ่ง
แต่แบบนี่ตัวนี้
เออ
นี่ตัวนี้กิน เข้าไป เอาเข้าไป เออ บูบัก
เฮ้ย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 
หมดเลยไม่กินแล้วกินแล
แม่กินแล้ว
ไป้
วเอาเดินอันนี้ตัวอะไรเนี่ย
ไปดูปลา แกะ
แกะเหรอ
เด้ เด้
หาปลาคาร์ฟกันดีกว่าเรา โอ้
เดี๋ยวทิ้งถุงไว้นะลูก
เอาถุงไปทิ้งขยะนะครับ เออเอาถุงไปทิ้งขยะขยะไปทิ้งขยะตรงโน้นเดินไปเห็นถังขยะเปล่าเดินไปทิ้งขยะ
มาถุงไว้พ่อ
โอเคเก่งมากเลยเยี่ยมยอดเลยเก่งยกมือเลยยกมือ เยี่ยมเออเอามา
ให้อีกถุงนึงลูก
อ่าไปทิ้งขยะหมดถุงแล้วไปทิ้งขยะนะครับ เออเก็บทิ้งขยะให้หมดเลย เยี่ยมเลยเออ
หมดแล้ว
อ่ะน้อยยิ้มลูกยิ้ม เออเอาไปตัวโน้นมั่ง น้อยไปถ่ายตัวโน้นมั่ง อ่ะน้อยยิ้ม ยิ้มโอเค อ่ะตัว ตัวไหนอีกลูกตัวไหนอีก อ่ะนั่งหันมายิ้มยิ้มถ่ายรูป อ่ะยิ้ม โอเค อ่ะพอ ยิ้มโอเค รอแล้ว ถ่ายตรงไหนอีก อ่ะมายิ้มยิ้ม หนึ่งสอง โอเค ใช้ได้ หมดยังล่ะ อ่ะตรงนี้เหรอเอามาอ่ะยิ้มยิ้มยิ้ม เออโอเค หมดแล้วลูก เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เขาถ่าย นี่ค่ะ นกมีแต่นกตรงนี้มีแต่นก
เออตรงนี้เยอะ
เออไปให้ตรงนู้นแล้ว
แล้วเต่าอยู่ไหนเต่าดู ฮะ อะไร นกเรีย
ใช่นกเรียเหรอ นกกระจอกเทศนี่ นี่น้องอาปากใหญ่เลย อาบ อาบ อาบหาวน้องหาว โอ้น็อตกลัวไง เขาจะมีที่จุดให้นั่งพักหลายจุดอยู่ที่พักก็เขาก็จะมีพัดลมทุกที่ จะมีทั้งศาลามี เนี่ยค่ะเป็นศาลาเงี้ยเขาจะมีที่ เอาลงไปข้างล่างไหมลูกเขาจะมีพัดลมให้ทุกที่เลย มา เกวียนเนี่ยโอ้โหเกวียนโบราณอันนี้เออเขาเรียกอะไรเครื่องสีข้าวโบราณเห็นไหม เหนือใครใส่สีแดงมาปะเนี่ย แม่ใส่สีชมพูนะ แม่ใส่สีม่วง เดินบันไดสิลูก
ฮะ
ไม่เดินบนบันไดล่ะ มาเดินมานี่ใกล้ๆแม่
มันมันมันได้เหรอ เนอะ แล้วตัวนี้กันไหมอ่ะ แล้วตัวนี้กันเหรอ
ที่พักค่ะ เขาจะมีพัดลมให้ทุกที่เลย
นั่นให้
นกยูงนกยูง แมคโครลูก
เขาห้ามลงไปลูก
เขาห้ามลงอันนี้ห้ามลงนะครับ เฮ้ยนกแก้วมันจิกแม่เร็วเฮ้ยมันจะจิกแม่แล้ว เดี๋ยวเราจะขึ้นหอคอยกันดีกว่าลูก อ่ะขึ้นรถก่อนก็ได้มา
ขึ้นรถน่ะ ขึ้นรถน่ะ
มาเราจะมาขึ้นหอคอยกันเถอะ นี่ เร็ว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 ไปขึ้นหอคอยกัน โอ้ เออ ครับ เออ
ไงสูงไหม สูงไหม
เหนื่อยเลย นี่ไง ว้าว
เอาแล้วเหรอข้างล่างมันไหมอ่ะ แต่ข้างอ่ะ